สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องมาดูหนังกันนะครับ และผมนะครับเก่งนะครับเป็นคนรีวิวประจำช่องนี้นี่เองก็ สำหรับคลิปนี้นะก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่พิเศษมากๆนะครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วผมเองก็ไม่คิดไม่ฝันนะครับ ว่าช่องมาดูหนังกันเนี่ยจะได้ร่วม challenge นี้ด้วยนะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เห็นมานานและก็ตามดูช่องแต่ละช่องต่างๆ ที่เขาทำ challenge กันนั่นก็คือ 10 Movie to Know Me นะครับ ก็ผมได้ challenge รับมาจากน้าเดี่ยวช่อง The Final Cut นะครับ ก็ขอบคุณน้าเดี่ยวมากๆนะครับ ที่ส่งต่อ challenge นี้มาให้กับผมนะ กับ 10 หนังที่บ่งบอกความเป็นตัวของเราเอง ซึ่งจริงๆแล้ว challenge นี้เนี่ยเริ่มต้นมาจากพี่ท็อปหนอนหนังรีวิวนะครับ แล้วผมก็เห็นหนังที่เป็นตัวตนของแต่ละช่องมาเยอะพอสมควรและรวมทั้งน้าเดี่ยวด้วยนะครับ The Final Cut แล้วก็ช่องน้าเดี่ยวเนี่ยมีหนังที่โดนใจผมเยอะเหมือนกัน พอมาถึงช่องผมเนี่ยก็รู้สึกว่าหนักใจพอสมควรนะ เพราะว่าหนัง 10 เรื่องเองที่จะมาบ่งบอกความเป็นตัวตนของผมให้กับเพื่อนๆที่ดูอยู่ตรงนี้ได้รู้นะครับ ซึ่งโอ้โหจริงๆแล้วคนเราเนี่ยชอบหนังรักหนังเยอะมากมายแน่นอนไม่ว่าจะเป็น top 100 top 50 top 20 จน top 10 จนมาถึงผมฮะก็นั่งวิตกวิเคราะห์คิดนะครับว่าไอ้ตัวเราเนี่ยตัวตนของเราหรือว่าตัวผมเองช่องนี้นะครับ ชอบหนังเรื่องไหนมากถ้าเกิดว่าจะคัด10เรื่องมาบอกเพื่อนๆกับทุกคน ว่ากันด้วยเรื่องของหนังนะครับ หนังเนี่ยก็เป็นอะไรที่เรียกได้ว่าให้ทั้งความบันเทิงให้แง่คิดแรงบันดาลใจสะท้อนชีวิตสะท้อนสังคมเนี่ยกับเราได้ทุกรูปแบบเลยและบุคคลแต่ละบุคคล คนแต่ละประเภท ช่องแต่ละช่องก็มีนิสัยใจคอที่แตกต่างกันไปรสนิยมแตกต่างกันไปนะครับ รวมถึงช่องผมเองก็เหมือนกันนะสำหรับมาดูหนังกัน แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ติดตามช่องมาดูหนังกันช่องเล็ก ๆ ช่องนี้นะครับที่เพิ่งทำขึ้นมาจนถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่กดติดตาม Subscribe และก็กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อมาเจอกันจนถึงวันนี้นะครับ เข้าเรื่องเลยแล้วกันกับ 10 Movie to Know Me นะครับกับ 10 หนังที่เป็นตัวตนของผม มาครับเรื่องแรกของผมเรื่องที่ 1 เรื่องที่ 1 นี้เป็นหนังที่ผมรู้สึกว่าผมประทับใจแล้วก็เป็นคนที่ชอบการดูหนังเป็นครั้งแรก ความทรงจำครั้งแรก ๆ ที่จดจำหนังที่เรารักที่เราชอบได้ ตั้งแต่ครั้งแรกรู้สึก impression จนถึงวันนี้นะครับ นั่นก็คือหนังเรื่อง The Terminator Judgment Day คนเหล็ก 2029 ภาค 2 นะครับ ที่กำกับโดยเจมส์คาเมรอน หนังเรื่องนี้นะเป็นหนังที่เข้าฉายเมื่อปี 1999 นะครับ ที่ทำให้อาร์โนชวาสเนเกอร์เนี่ยกลายเป็นคนเหล็กที่เรียกได้ว่าพออาร์โนเล่นเรื่องไหนเนี่ยพอเป็นชื่อไทยเนี่ยก็จะใช้คำว่าคนเหล็กคนเหล็กนำหน้าทุกเรื่อง แต่ว่า Judgment Day เนี่ยเป็นหนังที่บอกได้เลยนะครับว่าจนถึงวันนี้นะ ทั้งซีนแอคชั่นทั้ง part ดราม่าเนื้อเรื่องการตัดต่อ CG ทุกอย่าง ก็ยังสามารถดูได้แบบเนียนแล้วก็อยู่ได้ทุกสมัยครับเรียกว่าร่วมสมัยมาก คือเป็นหนังที่ผมดูแล้วอย่างแรกเลยพล็อตมันเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ที่ เริ่มเรียนรู้ความเป็นมนุษย์เพิ่มมากขึ้นนะจากหุ่นล่าสังหารก็ค่อยๆมีความรู้สึกนึกคิดมากขึ้น part ดราม่าต่างๆเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของโลกอนาคตต่างๆที่หนังเรื่องนี้ฉายครั้งแรกเมื่อปี 1991 ใช่ไหมแต่ว่าในเนื้อเรื่องนะครับไทม์ไลน์ในนั้นเนี่ยคือ 1997 โอ้โหตั้ง 7 ปีนะฮะคือเล่าเรื่องของโลกอนาคตจากอดีตณตรงนั้นอีกทีหนึ่งผมคิดว่าโอ้โหเป็นหนังที่แบบพล็อตทุกอย่างแบบสุดยอดมากและตั้งแต่มีคนเหล็กนะฮะหลังจากคนเหล็กเนี่ยก็มีหนังเกี่ยวกับคนเหล็กออกมาเยอะมากเลยเรียกว่าเป็นหนังเรื่องแรกๆเลยนะครับที่ทำให้เรื่องราวจินตนาการของโลกไซบอร์กและโลกอนาคตเนี่ยเชื่อมโยงกันแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจทั้งคนสร้างหนังรวมถึงตัวผมเองนะครับและหนังเรื่องนี้นะผมบอกเลยนะครับว่าใครที่ยังไม่ดูนะครับคุณควรไปหามาดูอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นไหนก็แล้วแต่จะเด็กวัยรุ่นยุคใหม่ไปหามาดูครับนี่คือหนังที่แบบสุดยอดเต็มเหนียวมากๆสำหรับผมนะครับแนะนำหาเวอร์ชัน Director Cut ด้วยนะแบบยาว3ชั่วโมงสุดติ่งจริงๆครับ ก็คนเหล็กนะครับก็เป็นหนังที่ทำให้ผมมีความประทับใจนะครั้งแรกเรื่องแรกที่ทำให้รู้สึกว่ารักการดูหนังจริงๆจังๆขึ้นมาแต่พอมาอีกเรื่องนึงครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ผมใช้ชีวิตอยู่ประมาณม.4 นะฮะมัธยมศึกษาปีที่ 4 ก็คลั่งชอบการดูหนังเยอะเหมือนกันผมเนี่ยในยุคสมัยนั้นเนี่ยเปลี่ยนจากการดูวิดีโอ VHS นะครับเป็น VCD และ DVD ผมเนี่ยคลั่งการทำ home theater modify ลำโพงเพื่อเซตเครื่องเสียงดูที่บ้านตัวเองนะครับเพราะว่ามีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยเขาชอบดูหนังมากก็สะสมวิดีโอก็คือเยอะมากจนเป็นวอลเปเปอร์ติดผนังบ้านไปเลยนะครับผมกับเพื่อนคนนั้นเนี่ยก็ชอบและก็รักการดูหนังมากในช่วงมัธยมคือชีวิตประจำวันเนี่ยพอมัธยมเนี่ยเราก็เอาวิดีโอไปเปิดในห้องสมุดนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆดูกันนะคนที่ตอนกลางวันพักเที่ยงไม่รู้จะทำอะไรก็มาห้องสมุดเพื่อมาดูหนังในวิดีโอเนี่ยครับเพื่อนผมก็ทำแบบนั้นจนพอโตมาเป็นม.ปลายก็คุมห้องโสตก็ฉายหนังในห้องโสตนะครับเก็บเงินเข้าชมรม Create Photo อะไรอย่างเงี้ยคนละ2 บาทในการดูหนังทุกกลางวันก็เป็นอะไรอีก moment หนึ่งที่รู้สึกว่า happy นะฮะแล้วก็สนุกมากใสๆเลยสมัยนั้นเนี่ยก็อยู่ชมรมถ่ายภาพแล้วก็ทำหนังสั้นทำอะไรกันนะครับแล้วก็มีหนังเรื่องนึงครับที่ผมชอบมากเป็นหนังที่ผมฝังใจและประทับใจมากนั่นก็คือหนังเรื่อง Fight Club ดิบดวลดิบครับ
I want you to hit me
Fight Club ดิบดวลดิบนะครับกำกับโดยเดวิดฟินเชอร์นะครับและเข้าฉายครั้งแรกเมื่อปี
as hard as you
1999 เรื่องนี้เนี่ยนำแสดงโดยแบรดพิตต์และเอ็ดเวิร์ดนอร์ตันหนังเรื่องนี้เนี่ยทำให้ผมเนี่ยเป็นติ่งแบรดพิตต์และเอ็ดเวิร์ดนอร์ตันเลยนะครับแล้วก็จดจำชื่อของเดวิดฟินเชอร์แบบติดตาตรึงซึ้งใจมากๆแล้วเรื่อง Fight Club เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าน่าจะเป็นหนังที่อยู่ในใจ และความรู้สึกชื่นชอบคลั่งของเพื่อนๆหลายๆคนอย่างแน่นอน เรื่องนี้บอกได้เลยครับว่าเป็นหนังที่มีพล็อตที่แบบเจ๋งมากๆเหมือนกันเกี่ยวกับความคิดความรู้สึกกับคนคนหนึ่งที่พวกเราทุกคนเนี่ยเวลาเรียนหรือเวลาโตเวลาอยู่กับบ้านเวลาอยู่ที่โรงเรียนเวลาอยู่ที่ทำงานทุกคนก็จะมีปัญหาการเป็นมนุษย์เงินเดือนใช่ไหมแล้วการสร้างโลกที่มันไม่ซ้ำซากจำเจเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีจิตที่หลุดออกไปอีกแบบนึงก็น่าจะมีกันหลายๆคนนะครับซึ่ง Fight Club เนี่ยตอบโจทย์เรื่องนี้ได้ดีแล้วก็ถือได้ว่าเป็นหนังจิตวิทยาที่มีความแอคชั่นที่ถือว่าดิบแล้วก็เป็นหนังกึ่งกึ่งหนังแก๊งที่แบบเจ๋งแล้วก็ cool มากๆเลยใครที่ดูเรื่องนี้นะครับรับประกันว่าเป็นหนังที่ทุกคนดูแล้วบอกได้เลยครับว่าสะใจแล้วก็หักมุมแบบอ้าปากบอกกันเลยทีเดียวแล้ว Fight Club เรื่องนี้ก็เป็นหนังอีกเรื่องนึงที่บ่งบอกความเป็นตัวผมนะครับว่าผมเนี่ยมีรสนิยมแบบไหนและนี่แหละเป็นหนังช่วงชีวิตม.ปลายของผมที่ดูแล้วแบบโคตรจะตาตึงซึ้งใจของผมจริงๆครับ
But you won't.
He had a plan. In Tyler we trust.
เรื่องที่3ครับเรื่องนี้นะครับมีชื่อว่า American Gangster American Gangster นะครับเข้าฉายครั้งแรกเมื่อปี 2007 นะและกำกับโดยคุณปู่ริดลีย์ สกอตหนังเรื่องนี้นำแสดงโดยรัสเซล โครและก็เดนเซล วอชิงตันนะครับที่สร้างจากเรื่องจริงของพ่อค้ายาเสพติดชื่อกระฉ่อนโลกคนหนึ่งนะครับในยุคประมาณ 70 80 เป็นต้นมาและเรื่องนี้เนี่ยบอกได้เลยครับว่าเฉือนคมจริงจังดราม่าสะใจดิบดุเดือดแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าผมชอบหนังแก๊งสเตอร์แบบจริงๆจังๆก็จากเรื่องนี้นะครับและรัสเซลโคกับเดนเซลวอชิงตันเนี่ยสอง character เนี่ยจะเป็น character ที่เรียกได้ว่าคนนึงเป็นตำรวจแต่ว่า ล้มเหลวทางด้านชีวิตครอบครัวคนนึงเป็นพ่อค้ายาเสพติด ประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นคนสุขุมรอบคอบเป็นสุภาพบุรุษรักครอบครัวแต่ว่าทำในสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็อีกแก๊งนึงก็คือแก๊งตำรวจนะครับก็คือพี่ที่เป็นธานอสเล่นเป็นแก๊งตำรวจนะครับอันนี้คือสุดยอดผมคิดว่าไปดูเองครับหนังเรื่องนี้เนี่ยใครที่ชอบหนังสายแก๊งสเตอร์ควรจะดูเรื่องนี้ครับแล้วหนังเรื่องนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าผมชอบหนังอะไรที่มันเล่าเรื่องแบบจริงๆจังๆแบบซีเรียสมีภาพแบบดิบๆ real ๆแล้วก็บทบาทที่เชื่อดเฉือนคารมคมคายเฉือนคมกันเนี่ยครับคือผมรู้สึกว่าชอบหนังแก๊งสเตอร์จริงๆจังๆก็จากเรื่องนี้ครับ American Gangster ครับเรื่องที่4นะครับเรื่องนี้เนี่ยก็มาที่ฝั่งเอเชียหน่อยละกันหนังเรื่องนี้เนี่ยผมอยู่ประมาณช่วงมหาวิทยาลัยแล้วก็เป็นหนังที่ผมรู้สึกว่าผมดูแล้วผมอินมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นชีวิตเรื่องราวของวัยรุ่นทุกคนที่จะต้องเกิดมาแล้วพบเจอนะฮะในการหลงไปกับแสงสีไปอยู่ในสิ่งที่ไม่ควรอยู่นะครับทิ้งให้แม่ให้พ่ออะไรเงี้ยต้องอยู่บ้านแล้วก็เขาก็ส่งเสียเลี้ยงดูเราแล้วเราก็เอาชีวิตไปใช้ในทางที่ไม่ถูกหนังเรื่องนี้เนี่ยสะท้อนสังคมของวัยรุ่นได้ทุกคนจริงๆหนังเรื่องนี้ครับมีชื่อว่าโตเกียวทาวเวอร์ Me and Mom and Sometime Dad หนังเรื่องนี้เข้าฉายเมื่อปี 2007 ครับ และกำกับโดยโจจิ มาซึโอกะ เรื่องโดยลิลลี่ฟังกี้ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยสร้างจากนิยายที่ไม่แน่ใจนะว่าสร้างจากเรื่องจริงอีกทีหรือเปล่า แต่ว่าเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นแม่ลูกกันนะครับ เป็นหนังชีวิตที่เล่าเรื่องยาวนะ เป็นเรื่องราวที่ผมคิดว่าหลายๆ คนเนี่ยเกิดมาจนถึงมหาลัยเนี่ยดูเรื่องนี้น่าจะอินแล้วก็ตกตะกอนได้มากพอสมควรเลยทีเดียว ผมดูครั้งแรกผมประทับใจมากครับ แล้วก็น้ำตาซึมร้องห่มร้องไห้กันเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าเป็นหนังที่ดราม่าโคตรๆเลย ถ้าเกิดว่าดูเนี่ยเตรียมผ้าเช็ดหน้าเตรียมทิชชู่ไว้ให้ดี และเป็นหนังที่ผมบอกเลยนะครับว่ามันเป็นเหมือนกับว่าตัวแทนของไทม์ไลน์ในช่วงที่เราเป็นวัยรุ่นเป็นนักศึกษาเป็นวัยรุ่น ซึ่งหลายๆ คนจะมีชีวิตคล้ายๆแบบนี้แหละครับ กว่าจะคิดได้กว่าจะอะไรได้ ซึ่งโตเกียวทาวเวอร์เนี่ยเป็นหนังที่ถ่ายทอดเรื่องราวแบบนี้ออกมาได้ดีจนผมรู้สึกว่านี่คือ moment อีกช่วงชีวิตหนึ่งในวัยรุ่นช่วงมหาลัยของผมที่ดีมากๆอีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องที่ 5 นะครับ เรื่องนี้เนี่ยชื่อว่า The Curious Case of Benjamin Button โอ้โห เรื่องนี้กำกับโดยเดวิดฟิชเชอร์อีกแล้วนะครับ แล้วก็เข้าฉายครั้งแรกเมื่อปี 2008 นี่คือหนังที่เล่าเรื่องยาวนะ คือผมดูเรื่องนี้เนี่ย ครั้งแรกที่ผมดูนะครับ ก็เรียนจบแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าจะดูหนังเรื่องอะไรนะ ตอนนั้นเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ ย่านลาดพร้าวนะครับ แล้วก็ ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยตีตั๋วเข้าไปดูเรื่องนี้ เพราะว่าเห็นโปสเตอร์เนี่ยมีแบรดพิตต์แล้วก็กำกับโดยเดวิดฟิชเชอร์ คือผมเองก็ฝังใจกับเดวิดฟิชเชอร์กับหนังแต่ละเรื่องนะครับ โดยเฉพาะ Fight Club อยู่แล้วก็เลยเข้าไปดูเรื่องนี้ เฮ้ย ปรากฏว่าเป็นหนังที่แบบหนังชีวิตที่ดีมากๆเลยกับพล็อตของคนที่เกิดมาแล้วแก่นะครับพอแก่แล้วค่อยๆเด็ก ค่อยๆเด็กขึ้น เด็กขึ้น เด็กขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตของเบนจามินเนี่ยบัตตันเนี่ยเขาจึงมีความคิดที่สวนทางกับคนทั่วไป คือเรียนรู้ทุกอย่างจากคนแก่ คิดแบบคนแก่ตกตะกอนแบบคนแก่ ก็เหมือนกับว่ามีประสบการณ์มากกว่าคนอื่น แล้วด้วยชีวิตเขาเนี่ยที่ผ่านการแก่มาก่อนนะครับ ผ่านความเจ็บช้ำเจ็บป่วยมาเยอะ ก็เลยเรียนรู้ทุกอย่างสวนทางกับคน เราก็จะได้ดูหนังเรื่องนี้ที่เรียกได้ว่ามีคำคมทุก 5 นาที ตัวละครทุกตัวเข้ามาเนี่ยให้ ชีวิตให้แรงบันดาลใจมีคำพูดสวยๆ เพื่อให้เราคิดได้ตกตะกอนในการใช้ชีวิตมากพอสมควร ตอนนั้นผมก็เรียนจบแล้วนะ พอเริ่มมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเนี่ย พอดูเรื่องนี้โหอินมากครับจำได้ว่าเข้าไปดูในโรงเนี่ยเรื่องนี้เรื่องเดียว 3 รอบเลยนะฮะ คือกลับกลายเป็นหนังที่ผมชอบมาก เพราะว่าหนังเรื่องนี้เล่าตั้งแต่สมัยปีสงครามโลกครั้งที่1นะครับจรดจนยุค 80 90 ปลายๆเลยทีเดียว แล้วหนังเรื่องนี้ไทม์ไลน์เวลาเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราหลงรักหนังพีเรียดหนังย้อนยุคที่มันมีทุกยุคทุกสมัยอยู่ในเรื่องเดียวกัน หนังเรื่องเบนจามินบัตตันนะครับกวาดรางวัลออสการ์ไปเยอะมาก แล้วก็มีความละเมียดละไมของงานภาพ งานแสงสีเสียง จนทำให้ผมรู้สึกว่าผมดูหนังเรื่องนี้แล้วผมใส่ใจมากกว่า เนื้อเรื่องมากกว่า acting มากกว่าเรื่องของความสนุกทั่วไป หนังเรื่องนี้เดินเรื่องแบบชีวิตเรียบหรูดูแพง แต่รู้สึกว่าสะกดเราได้ด้วยเสน่ห์ของหนังแบบเดวิดฟิชเชอร์อีกแบบหนึ่งได้แบบเต็มรูปแบบเลยนะฮะ และทำให้ผมรู้จักหลุยเซียนาคืออะไร เพลงแจ๊สเป็นยังไง ยุคสมัยแต่ละยุคสมัยมันมีเสน่ห์แบบไหน แล้วแบรดพิตต์เรื่องนี้เรียกได้ว่าโคตรเท่เลย ผมดูแล้วผมรู้สึกว่าอยากจะเป็นแบบเบนจามินบัตตันบ้าง อยากจะมีบุคลิกแบบเขา อยากจะมาพัฒนาตัวเอง มีแนวคิดมีความสุขุมแบบเบนจามินบัตตันบ้าง และหนังเรื่องนี้เนี่ยก็มีอิทธิพลกับผมในช่วงชีวิตวัยนั้นมากพอสมควรเลยครับ กับเรื่องที่ 6 นะครับ เรื่องนี้มีชื่อว่า The Shawshank Redemption นะครับ หนังเรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกเมื่อปี 1994 ซึ่งปีนั้นเนี่ยมีหนังระดับประวัติศาสตร์หลายเรื่องเลยครับ ที่เรียกได้ว่าบทวิจารณ์และเป็นหนังที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยหลายเรื่องด้วยกันนะ แต่ว่าผมขอเลือกเรื่องนี้ละกัน ในปีนั้นเนี่ยผมก็เริ่มทำงานแล้วทำงานย่านปิ่นเกล้านะครับ แล้วก็ มีโอกาสได้ดูหนังเรื่องนี้จากผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง เขาก็พยายามจะเสนอให้ผมดูนะ เฮ้ย เก่งนายชอบดูหนังนายต้องดูเรื่องนี้นะ เรื่องนี้เป็นหนังที่นายต้องดูจริงๆ หากนายรักการดูหนังจริงๆ ผมก็บ่ายเบี่ยงที่จะดูฮะ เพราะรู้ว่าเป็นหนังที่ไม่ได้มีการต่อสู้ ไม่ได้มีอะไร คือเป็นหนังชีวิตเรื่องนึงเหมือนกัน แต่ว่าเป็นชีวิตของคนคนหนึ่งนะครับ แอนดี้ ดูเฟนได้อยู่ในคุกนะ แต่ว่าสุดท้ายนะครับ ผู้ใหญ่ท่านนี้เขาเลือกที่จะซื้อหนังเรื่องนี้ให้ผมเลย ผมก็เก็บเอาไว้นะ จนวันที่ว่างนะครับ จริงๆ ก็เลยแกะออกมาดู ชวนเพื่อนอีก2คนดูนอนดูด้วยกัน โอ้โห ปรากฏว่าเป็นหนังที่โคตรเจ๋งจริงๆครับ และไอ้คำวิจารณ์ที่เขาบอกว่าเป็นหนังที่ดีที่สุดในโลกเนี่ย ก็ต้องยกให้จริงๆว่า The Shawshank Redemption เป็นหนังที่ดีที่สุดในโลกจริงๆ เพราะว่าสร้างได้ทั้งแรงบันดาลใจ สร้างได้ทั้งแนวคิด ให้ตรรกะวิธีความคิดกับชีวิตนะครับ เพราะว่าแอนดี้ดูเฟนเนี่ยคือคนบริสุทธิ์ที่เข้าไปอยู่ในคุก The Shawshank จริงๆ แล้วเจอเรื่องเลวร้ายต่างๆ แต่ว่าด้วยวิธีคิดการวางชีวิตของเขาในคุกนั้นมันทำให้ชีวิตของเขามีความสุขในแบบที่เขาควรจะเป็นจริงๆ แล้วหนังเรื่องนี้มันทำให้การทำงานของผมที่ต้องเจอทุกวัน การที่เราคิดว่าเราต้องเป็นมนุษย์เงินเดือนทุกวันเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่าเมื่อเราใช้วิธีคิดแบบแอนดี้ดูเฟนมาแล้วเนี่ย เราก็มีความสุขมากขึ้นได้ แล้วก็ทำให้เรื่องรอบตัวคนที่ไม่อยากจะเจอคนที่เกลียด งานที่ไม่ชอบอะไรที่เครียดเนี่ย มันก็ทุเลาเบาลงนะครับ ด้วยการเอาวิธีคิดจากหนังเรื่องนี้มาใช้ แล้วก็เป็นหนังที่ผมบอกได้เลยนะครับว่าในปี 1994 เนี่ยมีหนังที่ดีเยอะมาก แต่ผมก็ต้องยกให้เรื่องนี้เป็นหนังที่ติดท็อป 10 ของผมจริงๆครับ ในความเป็นตัวตน แล้วก็พยายามเอาวิธีแบบแอนดี้ดูเฟนมาใช้เช่นเดียวกันครับ จนวันนี้ มาเรื่องที่ 7 ครับ หนังเรื่องนี้ชื่อว่า The Dark Knight ก็คือแบทแมนนั่นเองที่กำกับโดยคริสโตเฟอร์โนแลนเข้าฉายครั้งแรกเมื่อปี 2008 หนังเรื่องนี้นะครับเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งนะที่ผมบอกได้เลยครับว่าผมดูเยอะที่สุดในโรงภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งผมจำได้เลยผมกับเพื่อนผมเนี่ยไปดูที่เมเจอร์กัน 5 รอบอะครับคือ 1 คนก็ป๊อปคอร์น1ถังน้ำ1เซตก็คิดดูแล้วกันว่า 5 รอบหมดเงินไปเท่าไหร่ แล้ว หนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่เรียกได้ว่ามีทั้งความเป็นแก๊งสเตอร์ มีทั้งความเป็นปรัชญา มีทั้งแอคชั่น มีทั้งความเป็น anti-hero แล้วก็มีความเป็นอัศวิน มีทุกอย่าง มีข้อความมี symbolic แอบแฝงอยู่ในหนังเยอะมากนะครับ และหนังเรื่องนี้เนี่ยคริสโตเฟอร์โนแลนและฮีทเลเจอร์และคริสเตียนเบลเนี่ยปล่อยของกันแบบเต็มรูปแบบ แล้วเสน่ห์ของ The Dark Knight Rises ก็คือฮีทเลเจอร์ที่เป็นโจ๊กเกอร์นั่นแหละครับ ผมเชื่อนะว่าทุกวันนี้ก็ยังตราตรึงทุกคนที่ดูหนังเรื่องนี้อยู่กับฮีทเลเจอร์ในบทของโจ๊กเกอร์ แล้วภาคนี้นะแทบจะเป็นภาคเดียวเลยที่แบทแมนแพ้แบบหมดรูปนะครับ คือแพ้หมดทุกทางจริงๆ The Dark Knight จึงเป็นหนังแอคชั่นหนังฮีโร่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ผมเนี่ยยกให้เป็นหนังที่เป็นตัวแทนตัวตนของผมอีกเรื่องหนึ่งเลยจริงๆครับ มาเรื่องที่ 8 ครับ หนังเรื่องนี้มีชื่อว่า The Secret Life of Walter Mitty หนังเรื่องนี้เข้าฉายเมื่อปี 2013 ครับ ที่กำกับโดยเบน สตีเลอร์และนำแสดงโดยเบน สตีเลอร์ คือหากใครที่กำลังท้อใจทุกข์ใจเครียดกับชีวิต อยากหาแรงบันดาลใจดีๆนะครับ คุณควรไป stream หรือว่าไปหาหนังเรื่อง The Secret Life of Walter Mitty มาดูนะ โดยเฉพาะคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนทำงานมีความอึดอัดเป็นหนี้เป็นสินล้นพ้นตัวชีวิตดราม่ามากๆเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องครอบครัวเรื่องแฟนเรื่องเพื่อนหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณดูเรื่องนี้ครับ แล้วคุณจะได้อะไรกับหนังเรื่องนี้เยอะมากที่จะสะท้อนส่งถึงตัวเรา ให้เราเนี่ยมีวิธีคิดที่สามารถทำให้เรามีความสุขได้ ผมบอกตามตรงนะว่าตอนนั้นผมดูหนังเรื่องนี้เนี่ยออกมาจากโรงด้วยประกายเต็มหัวใจ ความสว่าง ความสดใส โทนสีเหลือง ความรักอยู่ในหัวใจผมเต็มๆเลยผมแทบจะเดินไปเซ็นใบลาออกจากงาน แล้วไปทำงานที่ตัวเองรักจริง ๆ เลยนะครับ แล้ว The Secret Life of Walter Mitty เนี่ยเป็นหนังที่สร้างแรงบันดาลใจกับทุกคนที่ดูได้จริง ๆ ผมคิดว่าคนที่จะดูหนังเรื่องนี้แล้วอินนะ คนที่อยู่มหาลัยขึ้นไป จนถึงวัยกลางคนจนถึง 40-50 ปีอะเมื่อไหร่ที่นอยนะฮะไปหาหนังเรื่องนี้มาดูนะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยจะให้คุณค่าไม่ทางใดก็ทางหนึ่งกับชีวิตของเรา จนผมต้องยกให้เรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่บ่งบอกตัวตนของผมอีกเรื่องหนึ่งเลยจริงๆครับ และเบน สตีเลอร์ทั้งแสดงเขียนบทและกำกับทั้งภาพทุกอย่างงานเสียงงานเพลงตัดต่อลำดับภาพ หนังเรื่องนี้ทำออกมาได้ครบทุกจังหวะจริง ๆ มีทุกอย่างแบบที่ควรจะเป็น ทั้งที่เป็นหนังแรงบันดาลใจหนังชีวิตแต่บทจะใส่แอคชั่น บทจะเป็นงาน art จะเป็นงานดีไซน์ จะเป็น sound เพราะๆโอ้โห มันโดนไปหมดโดยเฉพาะซาวด์แทร็กที่มีชื่อว่า Wake Up ของวง Arcade Fire ลองไปหามาดูนะครับ The Secret Life of Walter Mitty นี่คือเรื่องที่ 8 ของผมครับ เรื่องที่ 9 ครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังออสการ์อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน ที่มีชื่อว่า La La Land ครับ
Is this the start of something?
La La Land นะครับเข้าฉายเมื่อปี 2016 นะครับที่กำกับโดยเดเมียน ชาเซลโอ้โหเรื่องนี้เนี่ยบอกตามตรงนะคือจริงๆแล้วชีวิตผมเนี่ยเป็นนักดนตรีเป็นหลักนะครับเป็นวิทยากรดนตรีเป็นครูดนตรีแล้วก็ทำงานด้านดนตรีเป็นหลักผมจึงอินกับหนังเรื่อง La La Land มาก La La Land เนี่ยผมบอกเลยนะใครที่ทำงานสายด้าน art เนี่ยดูเรื่องนี้คุณจะเข้าใจนะครับ ใน part ของเนื้อเรื่องก่อนคือหนังเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นดาราหรือว่าศิลปินไม่ว่าจะแขนงอะไรต่างๆที่เป็นคนที่อยากจะสร้างผลงานตัวเองอ่ะคุณควรดูเรื่องนี้นะเพราะหนังเรื่องนี้จะส่งให้เราได้รู้คุณค่าของความเป็นศิลปินนะครับไม่ว่าจะดารานักแสดงวิศวกรอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นงานสร้างทั้งหมดดูเรื่องนี้เราจะได้แรงผลักดันดีๆนะและเรื่องนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นแรงผลักดันคนที่ทำงานด้านเป็นผู้สร้างศิลปินแล้วเนี่ย ยังให้แง่คิดของความรักด้วยนะครับโอ้โหบอกตามตรงว่าหนังเรื่องนี้มีทั้งเป็นความ musical มีทั้งชีวิตมีทั้งหนังรักเป็นทั้งหนังที่สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็โอ้โหหลายอารมณ์ในเรื่องนี้ครับบอกได้เลยครับว่าเรื่องนี้เนี่ย ผมดูตอนที่ทำงานเพิ่งดูได้ ไม่กี่ปีนะ 4-5 ปีที่แล้วแต่รู้สึกว่าอินจนถึงวันนี้แล้วก็เป็นหนังที่ผมดูได้ไม่มีวันเบื่ออีกเรื่องนึงเลยจริงๆครับและเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ 9 ที่เป็นตัวตนของผมเหมือนกันครับกับ La La Land เรื่องสุดท้ายครับเรื่องที่ 10 หนังเรื่องนี้มีชื่อว่า A Star is Born A Star is Born นะครับเข้าฉายเมื่อปี 2018 นะครับแล้วก็กำกับโดยแบรดลีย์คูเปอร์นำแสดงโดยแบรดลีย์คูเปอร์และเลดี้กาก้านี่คือหนังอีกเรื่องนึงนะครับที่ผมพูดได้เลยนะว่าผมเชียร์ให้ได้รางวัลออสการ์มากกว่า 1 รางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรดลีย์หรือว่าการแสดงของเลดี้กาก้าเหมือนกันคือหนังเรื่องนี้หนทางการเป็นศิลปินมันยากมากแล้ววิธีการคิดมันต้องทำยังไงเป็นศิลปินแล้วต้องทำยังไงเพื่อไม่ให้เสียตัวตนหรือว่าการ control ชีวิตยังไงให้มันไม่ออกนอกลู่นอกทางให้มันอยู่ในวิถีทางที่คงที่มีมาตรฐานซึ่ง A Star is Born เนี่ยทำทุกอย่างออกมาตอบโจทย์ผมหมดเลยนะครับคือตั้งแต่ฉากแรกที่แบรดลีย์คูเปอร์เดินขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีผมก็น้ำตาร่วงแล้วอะคือผมอินจริงๆนะไม่รู้ว่าเพื่อนๆดูแล้วรู้สึกยังไงแต่หนังเรื่องนี้ผมดูแล้วผมน้ำตาร่วงมากกว่า 5 ซีนในหนังเรื่องนี้แล้วหนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังตัวแทนทุกอย่างที่บ่งบอกความเป็นศิลปินที่บทบาทของแบรดลีย์คูเปอร์เนี่ยบอกความเป็นศิลปินความเป็นตัวตนของผมกับหนังเรื่องนี้ได้แบบเต็มเปี่ยมนะครับและเลดี้กาก้าเพลงทุกอย่างทุกเพลงเป็นเพลงที่บ่งบอกจากจิตวิญญาณจริงๆหนังเรื่องนี้ควรจะได้ออสการ์มากกว่า 1 รางวัลนะเอาตามตรงนี่แหละครับก็คือเรื่อง A Star is Born ใครที่ยังไม่เคยดูนะคนที่เป็นนักดนตรีเป็นศิลปินควรไปหามาดูจริงๆนะครับในเวอร์ชัน Lady Gaga กับ Bradley Cooper และนี่แหละครับ 10 หนังที่บ่งบอกความเป็นตัวตนของผมนะครับก็ต้องขอบคุณนะเดี่ยวจากช่อง The Final Cut มากๆนะครับที่ส่งต่อ challenge นี้มาให้กับผมนะก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้ร่วม challenge นี้จากน้าเดี่ยว ช่อง The Final Cut แล้วก็พี่ท็อปช่องหนอนหนังรีวิวนะครับก็หลายๆช่องเนี่ยผมบอกตามตรงนะครับว่าเป็นแรงบันดาลใจให้ผมเนี่ยกล้าที่จะออกมาทำช่องเพื่อรีวิวหนังนะครับคือตัวผมเองเนี่ยบอกตามตรงว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยจำความได้ชีวิตก็อยู่ในโรงหนังอยู่แล้วด้วยการที่แม่เป็นแม่ค้านะแล้วก็เป็นเด็กก็เลยไม่รู้ทำไงก็เลยเอาตัวเราเนี่ยไปฝากไว้กับโรงหนังนะครับไปฝากไว้กับคนฉายหนังอะไรเงี้ยผมก็จะโตมากับโรงหนังตั้งแต่เด็กนะครับจำความได้ก็ชอบดูหนังอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็คิดว่าจะทำช่องรีวิวตั้งนานแต่ก็ไม่มีไฟไม่มีแรงไม่มีเวลาฮะจนมาเจอช่อง The Final Cut นะครับนะเดี่ยวนะฮะหรือว่าช่องพี่ท็อป หนอนหนังรีวิวหรือว่าหลายๆคนนะผมก็ดูมาจนรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่เราต้องทำนะครับจน เจอน้าเดี่ยวได้คุยกับน้าเดี่ยวนะครับก็เลยได้ inspiration อะไรหลายๆอย่างจากน้าเดี่ยวช่อง The Final Cut ด้วยก็เลยทำให้ผมกล้าที่จะทำช่องรีวิวเป็นของตัวเองนะครับก็จะรีวิวสไตล์ผมนั่นแหละก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูทุกคลิปแล้วก็กดติดตามกด Subscribe มาด้วยแล้วกันนะครับอ่ะทางต่อไปก็คือผมจะส่ง challenge นี้ต่อนะครับคือตามกฎเนี่ยเขาให้เราส่ง2คนนะแต่ว่าผมเนี่ยขออนุญาตส่ง3คนแล้วกันคนแรกเนี่ยเป็นพี่ชายของผมนะครับที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องหนังเรื่อง CG เรื่องอะไรต่างๆเกี่ยวกับบันเทิงเนี่ยมาด้วยกันตั้งแต่เด็กนะครับตั้งแต่เรียนดนตรีเล่นดนตรีด้วยกันช่องของนฤพลพันธ์ไพโรจน์หรือว่าท่านนุ้ยนะครับก็สอนเกี่ยวกับการทำคอมพิวเตอร์กราฟิก CG Visual Effect ต่างๆแล้วก็หนังสั้น Shutterstock การตัดต่อนะครับก็ส่งต่อ challenge นี้ให้กับพี่นุ้ยก่อนเลยนะครับช่องพี่นุ้ยนฤพลพันธ์ไพโรจน์นะครับช่องที่2นะครับที่ผมอยากจะส่งให้นั่นก็คือช่องอีกช่องหนึ่งที่ผมก็ตามดูอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าไม่ค่อยจะมีคนที่เป็นผู้หญิงสักเท่าไหร่ที่จะรีวิวหนังนะครับผมก็เลยขอส่ง challenge นี้ให้กับคุณช่อง Aqua BBU นะครับมาเล่น challenge นี้กันต่อนะครับแล้วก็อีกช่องนึงนะครับเป็นอีกช่องนึงที่ผมรู้จักกับการทำแอปพลิเคชัน YouPic นะครับแล้วก็ได้เข้าไปดูช่องของเขาเนี่ยแล้วก็ได้รู้ trick อะไรต่างๆเหมือนกันนั่นก็คือช่องของ Need Money นะครับ3ช่องนี้นะครับผมขอส่ง challenge นี้ให้กับทั้ง3ช่องนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนรู้จักทั้ง3ช่องนี้นะครับก็ฝากส่งข่าวไปบอกเขาด้วยหรือว่าไปคอมเมนต์บอกพี่ๆเขาด้วยนะครับว่าผมเนี่ยส่ง challenge นี้ ให้กับพี่ๆทั้ง3ช่องนะครับก็หากทำ challenge กันต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเกียรติอย่างยิ่งกับผมมากนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันส่ง challenge นี้ให้กับอีก3ช่องนี้เลยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมส่ง challenge นี้ต่อไปตามเจตนารมณ์ของพี่ท็อปหนอนหนังรีวิวนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณน้าเดี่ยว The Final Cut นะครับที่สร้าง inspiration แล้วก็ส่ง challenge นี้มาก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆครับส่วนเพื่อนๆทุกคนนะครับหนังที่บ่งบอกตัวตนเพื่อนๆทุกคนมีอะไรก็มาคอมเมนต์บอกพูดคุยกันได้นะครับ10เรื่องที่บ่งบอกความเป็นตัวเราหรือที่เราชอบมาแชร์กันกับพื้นที่ข้างล่างของทุกคนนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ